ต้องซื้อแล้วล่ะเดี๋ยวพี่ซื้อ
เออ ก็คือสวบมา
ตีพักเท้า ไต่ไม่ขึ้นอ่ะ เอาเหรอ โอเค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 มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะแม่มาเลยค่ะมาเลยมาเลยสวัสดีค่ะแม่แม่ทุกท่านตอนนี้เราเปลี่ยนโหมดกันใหม่นะคะ
มายังครับ
<laughs> มาแล้วสัญญาณพี่มาแล้วนะคะ
มาแล้วนะฮะสวัสดีครับผม
เอาลดระดับไมค์เป็น5พี่เสียงเบาอ่ะเขาชอบว่าพี่เสียงเบาพี่ต้อง
โอเคไหมครับเสียงชัดเจนไหมครับ
6 เหมือนเดิมไหม
ภาพนี้น่าชัดเจนอยู่ละ
แม่ถ้าเสียงหนูเบายังไงบอกได้นะคะถ้าเบาหนูจะได้เร่งไมค์หนูก็กลัวเสียงดังไป <laughs> วันนี้ก็ตอนนี้ก็ย้ายฝั่งมาละปรับโหมดใหม่
ปรับโหมดปรับโหมด
ขออนุญาตปรับโหมดใหม่นะคะ <laughs> เรามาเปิดกับ พี่ธุนะคะตอนนี้ก็กำลังเดินออกกำลังกายในยามเช้าโอ้ยกสูงมาก
มาโอ้โห ยกขาสูงมากเลยอ่ะ สูงมากดีแล้วดีแล้วโอเคโอเค
ดีละดีละมาละโอเค
เออ
<laughs> จบแล้วเหรอ พี่ชูขอเสียงฮิวใจหน่อยแม่เขาไม่คิดเขาเพิ่งกินมะละกอไปเอง ขอก็ไม่ได้ขอไปยืมทำส้มตำหน่อย <laughs> พี่ทูเก่งขึ้นเยอะเลยเนาะแม่เนาะคือยกขาขึ้นสูงมากเมื่อกี้เพิ่งนวดเสร็จ ฮะ อ๋อ
อืม
ฟิ
โอ้
<laughs>
เห็นไหมทำก็ทำได้เห็นไหม
สูงเกินไป <laughs> สูงไปนะพี่
สู้ๆ
อ่ะงวยใหม่ครับงวยใหม่
เชิญครับเชิญครับสุดหล่อเชิญครับ
ยกแหละ ความเคยชิน
เป็นอัตโนมัติเลยความเคยชิน
ความเคยชินเนาะ
อันนี้ไม่ได้บอกเลยมั้งครับพี่ปิ้ว
ไม่ได้บอกมันก็
โน่ยกเองเลยเนาะ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติเลย แล้วแต่อารมณ์ตัว
แล้วแต่
แล้วแต่อารมณ์
สุดยอดเลย งาเขาสวยมาก
ยกขาหน้ายังไม่พอยกขาหลังด้วยนะ
ขาเขาเป็นอะไร
<laughs> ขามีปัญหาค่ะ มีปัญหาแล้วก็เลยมา เขาไม่ยอมงอขาค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมานำมารักษาที่ประเทศไทยค่ะ
ดูอะ ศรีลังกาไม่ยอมรักษา
ใช่ค่ะ
ไม่ดูแลช้างเลย
ด้วยความเคยชินที่จริงๆเขาเดินงอขาได้แต่ว่าด้วยความเคยชินที่ เดินอย่างนี้มาตลอด ก็เลยต้องมาปรับ
ต้องมาปรับ
กันใหม่ค่ะใช่ค่ะ
เรามาอยู่นี่ยาวเลย
รักษาตัวอยู่ที่นี่ก่อนค่ะ เก่งมากเลยเนาะแม่เนาะเก่งพี่ทุกเก่งเก่ง ทุกโอ้โหยกสูงมาก <laughs> ยกสูงมากด้วยความเคยชินพี่นุกบอกว่าแม้แต่เส้นสีขาวแม่เห็นเส้นสีขาวหรือเส้นอะไรตรงไหนนี่คือ
ยก
ยกตลอดนะคะ
ยกเลย เปลี่ยนอัตโนมัติ
<laughs> เจอเส้นเหลืองเส้นขาวพ่อยกหมดค่ะ
ถ้าเจอแม่ล่ะ
เจอแม่
แม่ยก
แม่ยก <laughs> ตอนนี้แม่ยกดูเต็มเลย <laughs> พี่ธุเก่งที่สุดเลย
เนี่ยทำหูนี่เขาอารมณ์ดี
พี่ธุทา blush on สีชมพูที่ปลายงวงนะคะ
โอ้โหยกแบบ
<laughs> ยกสูงมาก <laughs> อ้าวกลับตัว
ขาซ้ายเขา
จับตัว
หมุนตัวหนึ่งรอบ
เริ่มตึงแล้วเนาะ
หมุนตัวหนึ่งรอบเฟียส ไหนตีดตีดตีดสายไฟถอยนิดหน่อย
ให้รางวัลให้รางวัล ทำดีต้องให้รางวัล
แอดมินได้เข้าไปเจอน้องขุนเดชยังคะน้องขุนเดชเราขอเวลาสักพักหนึ่งนะคะแม่ให้น้องปรับตัวหลายๆอย่างก่อน
ให้รางวัล ให้น้องทำความคุ้นเคยกับพี่ควานก่อนนะฮะ
ใช่พี่ควานก่อน
แล้วก็คำสั่งของพี่ควานด้วยเนาะ
ใช่คำสั่งอะไรต่างๆกลัวเขาจะ
อืม
แปลกเราอ่ะเป็นคนแปลกหน้าเข้าไปหาเขาแน่นอน
อ่า
อาจจะทำให้เขาเกิดความเครียดอะไรต่างๆนะคะได้ขอให้เขาแบบระยะให้เวลาเขาทำ
ครับ
เขาเรียกอะไรปรับตัวนิดนึงก่อนนะคะ
ปรับตัว เชื่อว่าก็อีกไม่นานนะฮะก็จะ
ใช
เขาเรียก่ว่าอะไรอะก็จะคุ้นเคยกันพี่ควานกับขุนเดชนะครับ
คุ้นเคยใช่ค่ะ เสียงอะไรอะเครื่องบินเหรอ
เครื่องบินครับเครื่องบิน
หรือเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ก็ได้อะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แต่งหน้ามาโรงพยาบาลทุกวันเลยนะชายทุ
เออแก้มอองตองเลยนะ
แก้มปัด blush on สีชมพูอองตองนะคะ
แก้มอองตองเลยนะ
ทั้งสองข้างเลยไหม
สองข้างนะฮะ อาจจะเป็นการนอนเถอนะครับ
นอนเถอ
กลางคืน
เถอแปลว่า
เถอไถ
ไถ ไถถู
เออถูเอออาจจะนอนถูไถนะครับ
ถูไถนะคะ
เมื่อวานอากาศ
เป็นการนอนถูไถบ่อย
แม่ที่ทางเหนืออากาศเริ่มเย็นๆแล้วเนาะ
ๆดี อากาศดีครับอากาศดี
อากาศดีอากาศเย็นเหมือนฝนจะตกแต่ก็ลงแบบฝอยๆนิดนึง
ก็ถ้าทุเดินดีไม่ดีก็ต้องดูหน้าพี่ควานครับ
ดู
ถ้าพี่ควานแบบไม่ยิ้มก็แสดงว่าทุยังนี่อยู่ยังดื้ออยู่
ดูหน้าพ่อเขาดูหน้าพ่อเขา
ถ้าพ่อยิ้มปุ๊บโอ้ดีใจแสดงว่าทุเดินดีนะฮะ
ยก
เออ อ่ะนกยกขานก
นกยก
ยก ยก
งายค่ะงาย โอ้ยงาเอ้ยอะไรนะหางพี่สองสีด้วย
หางสองสีหางสีขาว
ไฮไลท์เหรอ
ทำไฮไลท์
ทำไฮไลท์หางเหรอ
ใช่ไหม
พี่ชูครับรถคันสีน้ำเงินบอกเจิมให้หน่อยค่ะ <laughs> แม่รถคุณหมอ
รถหมอครับรถหมอใจเย็นครับรถหมอครับ
รถคุณหมอใจเย็นๆนะคะ
ไปเราเจอครับ
โอเค ยกขาสูงเวอร์เนาะ
โอ้นุกเก็บคนเดียวเลยกันนี่ เกือบเตะใส่เล็กแล้วโล เกือบเตะใส่เล็กละ
พลายก่อเก็บนะคะพลายก่อ นี่มาแล้วอุ้ยขบวนการสีสี
ขบวนการ adventure
จับเลี้ยงไปไหนละลีโอไปไหนละ
adventure
เจอสามตัวแล้วตลกอ่ะ
พอเองจราจรนี่
<laughs> ไปไหนละแก๊งองครักษ์พี่ทูอ่ะวันนี้ใส่เสื้อน่ารักมากเลย
น่าจะ
ออกกำลังกายเสร็จแล้ว
ฟัก
มานวดต่อนะคะ
อืม ของสาธิต
อะไรนะ
สาธิตทำไมอ่ะ
ดีดอสาธิต
ศิโรสาธิตเป็นอะไร
เอฟซีเอาให้กัน
อ๋อ
อืม ทูจะไปไหนต่อหนวด
เดี๋ยวรอคุณหมอมีม้าไปประชุมเดี๋ยวมานวด
มามี
คือหมอมีไหม
คุณหมอมามี
มามีหรือมีไหม
มีม้า
มีมา
ต้องม้านี่ถ้ามามีปุ่น
อืม อ่า
ม้ามา
อ่า
หมอห้องจื่อสั้นๆว่าหมอมีอีกอะ
หมอมีหมอมี
หมอมีแก้สิทธิ์
ห้องติ๊กปากแล้วมีม้า
มีไหม
นกมีกล้วยซุกกับนก <laughs> หิวเข้าเว้ย
กล้วยซุกมดดิ
กล้วยสุ
กล้วยซุกมด วันนี้พัดเนาะ
กล้วยซุกมด
อ่า
แบบไหนอ่ะ
ขึ้นได้เหรอ
ไอ้เห็นเป็นสีเขียวนะ
เดี๋ยวพุทธนะ จะแวะจะแวะจะแวะ พี่พุงพี่เต่งขนาดนี้ พุงเต่งมากนี่ไงกล้วยมีปลาเลอะขี้เต๋ออย่างนะ
วันนี้น่าจะ4 ตัน 2นะดูแล้ว
<laughs> ดูจากขี้ปุ๋ม
ดู
อ่ะ
นี่
จากพุงเบียดแล้ว
ชิดในหน่อยพี่ชิดในหน่อยชิดในหน่อยพี่
ตีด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 เปิดไฟถอย
ชิดในหน่อย
อยากไปเที่ยวที่ศูนย์มีที่พักรับนักท่องเที่ยวไหมคะ
โอ้มีครับ
มีค่ะแม่ติดต่อที่ทางเพจได้เลยค่ะ
มี
inbox แฟนเพจมาหรือจะโทรมาก็ได้นะคะที่เบอร์ 054-829-333 ค่ะ
เรายังมี booking.com อยู่ไหม
มี booking.com ก็มีนะ
เออจองผ่าน booking ก็ได้
แต่จองผ่าน Booking ก็ได้นะคะแต่ว่าเพื่อความชัวร์คือน่าจะติดต่อทางนี้จะได้รู้ว่ามีห้องไหนว่างบ้าง ออกกำลังกายเสร็จมานวดต่อค่ะ จองทางไหนคะจองทาง inbox ได้เลยค่ะแม่ inbox เข้ามาหรือว่าโทรที่เบอร์โทรก็ได้นะคะ
เดี๋ยวรอแอดมิน
เรามีไลน์ด้วยใช่ไหม เรามีไลน์ด้วยใช่ไหมสามารถ add ไลน์ที่
Line Official
ไลน์ Official สามารถ add ไลน์ที่ TECC ลำปางนะคะพิมพ์ต่อกันเลย
ต้องพิมพ์แอดข้างหน้าด้วยนะ
มีต้องพิมพ์ at ข้างหน้าด้วยใช่ไหม
แอด
at ข้างหน้า @TECC ลำปางค่ะ add ไลน์คุยกับแอดมินได้ อู้มีช้างอยู่ตรงนู้นด้วย
ไหนอยู่ไหน โอ้ มันถึง
พี่ทูกินข้าวหนุกงาไหมคะพี่ทูน่าจะกินไม่ได้แม่แต่พี่ควานกินได้
อืม
<laughs> บอกเฉยๆนะคะพี่ควานกินได้คุณหมอก็กินได้แอดมินก็กินได้นะแม่นะ
ห้องน้ำคือ เบาหนัก
แอบขโมยกล้วยพี่ทูน่ะ กล้วยต้องผ่าน QC ผ่าน QC ก่อน ก่อชิมกล้วยไหม
มีความมีก็
กล้วย QC ของพี่ธุ QC กล้วยพี่ธุก่อน
พอดีเลย
ช่วงนี้น้องมี่เจ็บขาแต่น้องรักษาข้างบนเดินลงมาหาหมอไม่ไหวเลยจบโยเลยอ้าวเหรอน้องมี่น้องแสนรู้ยังไม่ลงมาเหรอคะ
ดิฟอยู่นะ ฮะ เป็นรูปบลงมาด้วยกันหมายถึงได้ลงมาก่อนโมโหแหละ
เดี๋ยวต้องถามก่อนแม่เดี๋ยวหนูไปสอบถามพี่ควานก่อนว่าลงมาไหม
เดี๋ยวค่อยสอบถามพี่โอ๊ต โอเค
เพราะตอนแรกก็ว่าจะไปหาน้องเหมือนกัน
มาเอาย้ายผมเป็น
อ๋อแสดงว่าบ่หายเดี๋ยวบ่ลงมาเดี๋ยว
เหรอ
ยาเซรั่มเซนสรุปไปหนวด
โอ้โหอร่อยครับดิบ
ลงมา ฮะ กล้วยขนาดนี้อร่อย พี่ทุกกล้วยพี่ผ่านนะกล้วยพี่โอเคเลย
แม่งมาให้ไปไหนยังไงไปหมด
แมงไหน
แม่งตีให้นั่นกะ
อีกัวน่าเหรอ
ไอ้กูนะ
อ้าว
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือบัไดมัดกะอยู่กันน่ะ
เดี๋ยวได้มัน
คือปล่อยเลย
พอไอ้นี่กินเนี่ย
แล้วก็ไปเลยหายแล้ว
เออเขามาเอาไปละเขาซัดกันเลยกัน
โอ้นั่น
อ๋อ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขนม <laughs> ขนมอะไร
ซื้อมาชลาเป็นขนมหมา
ว่าอย่างวะ
<laughs> ขนมคนหรือขนมหมา
ขนมโคน
มาเลย
เออ
มาเลย
ไม่เอาเฮ้ย เดี๋ยว
เชื่อมใจกันเชื่อมใจกัน
มันต้องครบเกินหนึ่งที่จ้างเกิน
ต้องให้จ้างเห็นแต่นะว่าเขาคบกึ่งหนึ่งให้จ้างกึ่งหนึ่งเพื่อความเชื่อใจกัน
บอกต้องให้ความรู้เลย การ อะไรนะ
การอะไร
การเชื่อมสัมพันธ์ช้างไงว่าทำไมควานถึงต้องเคี้ยวกล้วยหนึ่งคำแล้วก็ยื่นให้ช้าง
ก็เป็นการแบ่งให้ช้างไงเพื่อให้ช้างครับเป็นการทำความคุ้นเคยอย่างหนึ่ง
ก็อธิบายไป
ครับก็นี่แหละประมาณนี้แหละ ครับ
อธิบายกัน
อันนี้คือคาถาเลยนะ อาหารนี่คือคาถาเลยนะ
คาถา
เหมือนที่พี่นมรูปที่หมอเหี่ยวถ่ายพี่นมกับคุณเดชอะ
อ่าฮะ
ที่พี่นมกัดหนึ่งคำแล้วก็ให้คุณเดช
อ๋อคำมันเป็น
ใช่
ความเชื่อที่การสร้างความสัมพันธ์กัน
เออพอช้างเห็นปุ๊บช้างก็แบบ
เมื่อ ไม่ ไม่ใช่แค่ช้างนะ
ครับ
สุนัขก็เป็นเหมือนกัน
แน่ ก็ทำนองเดียวกันนะเนาะ
เหมือนว่าเราเป็น
เป็นการ ซื้อใจอะ ซื้อใจระหว่างช้างกับคน
อือฮึ
ถังขยะไม่มีใช่ไหม
ก็ นั่นแหละ
<laughs> โอ้ยอยากเข้าไปป้อนปากจังเลยเออเนี่ยหน่วยงานจราจรมาละ
เมื่อกี้เห็นข้างทางก็คิดว่าไข่อะไรเนี่ยแบบ
ขบวนการ Power Ranger มือเหย
ดูไม่มด
orange
ไปไหนเปื่อนตัวไปไหนมด มาคนละสีเลยนะแม่มือใส่สีส้ม
สีดีโอนี่แจ๊สสุด
ใครจะสู้มามื่นได้ล่ะ
ดีโอยังไม่มาต้องเห็นดีโอ
คุณหมอ ไปไหนคะอันนี้ยาอะไรคะ
มือ
อันนี้ยาของใคร
จี้ปัจกี้
อ๋อ
C A D O อะเลย เดี๋ยวยังไง นี่ใครเป็นแอดมินพี่เดียนะ
เออ
นาเดียมา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ครับพี่
อาหารมา
ของใครอ่ะ
พี่ฟิวลอกฉลากอาหารหมาออกแล้ว
ว่าไปแตกอะ อาหารคนหรืออาหารหมา
ช
หิวมาเดียวหิวมันเลย
ี
ไอ้หรือเส้น
เส้นของใคร
หมายถึงนะเส้นเส้นเส้นคดๆ
เหมาดีกว่า
นะ
ของหมาเลย
กินเลยอ่ะเดี๋ยวมา
หึ
ถ้าไก่กินได้
ขอมือ
อ๋อ
มือแล้วเพื่อนเธอหายไปไหนหมดเพื่อนหนูหายไปไหนหมดคะเพื่อนหนูอยู่ไหนหมด
ตาจะได้หมด
เสื้อเปื้อนหมด ขอเสื้อหน่อยได้ไหมอะ
ขนมอินเดียก่อน
เอาให้แม็กโคโลตัสใส่
ของแข็งก็มาเอา ตามเหมือนอินเดียเลยอ่ะ
จิกลิงจิกลิง
โอ้โห
ตาแบบมาตลาด
ทำไมนะครับ
เขาถามว่าสุสานช้างเข้าไปได้ไหม
ถ้าสุสานที่ฝังขึ้นมาได้
เข้าไป เข้าไปไม่ได้แต่ผ่านไปได้เพราะว่าทางนั้นก็เป็นทางผ่านของหมู่บ้านแม่ตาน้อยเหมือนกันแต่ถ้าจะเข้าไปนี่ผมว่า ก็น่าจะ
ตรงนี้เขาน่าจะหมายถึงหลุมกัญญาแหละ
ไม่รู้ไหม อ๋อหมายถึงน้องกัญญาใช่ไหมน้องกัญญาไม่
ถ้าเราก็ไม่ได้ ไม่น่าได้ครับ
เออก็จะเตียวพวกแถมเตียวเข้าไป
ได้ค่ะ
อืมไม่น่าได้ครับเพราะว่า
เพราะทางวิบากมาก
ใช่เมื่อกี้เราเข้าไปก็
ต้องเดินเข้าไป
เดินเข้าไป อืมก็เดินเข้าไป
<laughs> เพราะว่าต้องเอารถจอดข้างนอก
เข้าไปใช้เวลากี่
เข้าไปมา
ใช่เมื่อกี้ไปไลฟ์มา
ไปถ่ายคลิปแรกมา
นี่เหลือแฟด
หนูดูแขนกูเลือดจุ่มอยู่
ใครจ้างจากไหนจะอยู่ฟังให้ไหม
อ๋อเป็นพระโลกครับ
อืม
มาจาก
อุ้ย
หอด
อุ้ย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 
กักโลกเหรอ
อุ้ย
คุณชอบเบียร์
เมื่ออย่างแต่ว่ะ หลบให้พี่โดก่อน
รวดเร็วนะครับเดินเร็วนะดูดิเท่มากเลยดูดิ
แม่ท่านไหนที่ว่า แจ้งแอดมินให้ จัดอาหารช้างให้พี่โดนะคะแม่ หนูต้องติดต่อ พี่ควานก่อนเพราะว่าพี่โดอ่ะไม่ได้อยู่บริเวณนี้ค่ะคือเขาอยู่ในป่าเนาะ อย่างเงี้ย
อืมเร็วมาก
วิเดินไวมาก
ยอมตื่นตอนตี 3เพื่อมาดูไลฟ์วันนี้ขอบคุณทีมไลฟ์นะคะโอ้โห
อ๋อแม่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ
แม่อยู่ต่างประเทศนะคุณจัสมินนะฮะใช่ไหมจัสมินป่ะ
ใช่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 แม่จากเยอรมันใช่ไหมคะแม่
จัสมิน ว้าว
อ๋อ ที
ที่แม่มาวันนั้นไง
่ อะไรนะส่งครีมมาให้นะ
ใช่ใช่
ขอบคุณสำหรับครีมนะครับครีมกันแดด
เหรอ
ประเทศไทยตอนนี้10 โมงจะครึ่งแล้วค่ะ <laughs> หัน ห้องอย่างนี้
พี่ทูเดือดอย่างพี่ทู
หลบก่อน โอ
พี่โดงาเดียวนะฮะ
้ ถือว่าเขาเดินไวเหมือนกันนะ
ไวไวครับ
เออพี่โดเดินไวเหมือนกัน
เขาชินแล้ว
อันนี้เอาไปไหนนะเจ้า
อาบน้ำ ทำแผล
อ๋อไปทำแผล
อาบน้ำทำแผล
ก้อยเดินก้อยเดินครับ
อืม
ตอนนั้นคือไปปัดใส่ก็เป็นอย่างนั้นไหมเนาะ
แผล
<laughs>
อืม
พามาทำแผล พุงเต่งเลย
ถึงช้างจะพิการเราก็ต้องให้เขาได้เดินออกกำลังนะครับไม่งั้น่
ใช
กล้ามเนื้อจะฝ่อไม่ได้
ต้องเดินออกกำลังกายบ้างค่ะ เพราะว่าเพื่อให้กล้ามเนื้อ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้กับเขาด้วยเนาะ
อืม
ถ้าเขาเคลื่อนไหวได้ช่วยตัวเองได้ก็ต้องกระตุ้นเขาช่วยไป
ใครรู้จักกับทาโร่บ้าง
เดี๋ยวพี่โดจะสไลด์ลงเนินละ
โอ้จริงเหรอ แต่เขามีสี่ขาไงเขาไม่เหมือนเราเมื่อกี้เราสองขาเราก็แทบจะขึ้นไม่ไหว
ดิสเบรกดีมากเลย เดี๋ยวเราก็จะไปตรงไปนู้นนะครับ
ไปแล้ว
บ๊ายบายพี่โด นะหู้นะสัมผัสได้ถึงนะ
โอ้เพลิดเดอร์นะ
อ๋อสันวัน
นี่เป็นปัดแก้มเนี่ย ปัดแก้มปัดกิ้วเนี่ย
นอนทางซ้ายหรือเปล่าเนี่ย
ทาแป้งสีขาว
อ๋อนอนทั้งหมด
ตรงโหนก โหนกทั้งสองข้างทา
นอนหมดเลย
พี่ทูปัด blush on สีชมพู แต่ว่าน้องหวานบอกว่าหนูชอบ
ขาว
blush on สีขาวค่ะ
เออ
เดี๋ยวถ้ามีอายุมาจะกลายเป็นสีชมพูอ่ะ
<laughs>
เพราะเม็ดสีน่าจะหลุดไปเหมือน
เออ
ดูใบตองเพียง
ใบตองอื้อโชว์ ใบตองก็อื้อโชว์ อ๋อ อ๋อ
อ๋ออย่าง
แสนหวานทำให้ไลฟ์ผมหน้ามาด้วย นี่มี FC บอกว่าเล่าประวัติพี่โดอีกรอบได้ไหมคะแล้วก็มี FC มาตอบให้เรา
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณ
<laughs>
ถ้าเล่า
มาก
บอกว่าพี่
ประวัตินี้ต้องให้ FC เล่าแล้วล่ะ
โดเป็นช้างของกลางนะคะ ไปเจอตอนที่ จับกลุ่มลักลอบลักไม้แล้วคนร้ายหนีไปเหลือแต่พี่โด ตอนไปเจอขาก็เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นอุบัติเหตุจากการลักไม้หรือว่า
หมายถึงไปเจอตอนเป็นช้าง
เป็นตั้งแต่เกิดเลย
เด็กเหรอ
อืม
เลยพิการตั้งแต่เด็ก
อืม
หมายถึงเราเจอตอนเป็นเด็กแล้วหรือว่าเจอตอนเป็นผู้ใหญ่
จะเป็นรากไม้
น่าจะเจอแม่เขาหรือเปล่าตอน
อ๋อ
ไม่รู้หรือว่าเจอตอนที่เขาเป็นเด็กนี่แหละ เพราะว่า
อ๋อ
โหแต่ถ้าเจอตอนไงแล้วขาโดแล้วเป็นจานหลังใหม่ห้องนี่เอ็นดูเด้อ
ก็ เจอตอนลักลอบ
ใช้แรงไงใช้แรง
ตัดไม้อะ เพิ่งกดติดตามไม่ทราบว่าน้องมีนากับน้องส้มจุกอยู่ที่นี่ไหมคะแม่น้องมีนากับน้องส้มจุก
คนเออคนเดียววะ
<laughs> เชือกเดียวกัน
เป็นฉายาส้มจุก
เชือกเดียวกันค่ะอยู่ที่นี่ค่ะอยู่ที่นี่
เกิดจะว่าคนเดียวกัน เป็นฉายานะฮะน้องส้มจุกก็คือน้องมีนา
แม่เสาร์อาทิตย์นี้น้องมีนา
ไม่ถึง5 นาทีเลยนะจ๊ะ
ไม่ได้ออกมานะคะ เนื่องจากว่าพี่ควานลาเนาะแม่ติดตามไลฟ์แห้งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเก็บคลิปไลฟ์แห้งของน้องมาให้ แสนหวานมีหน้าม้าด้วย โอ้เหมือนรั้วนี่ขยับเข้าใกล้ขึ้นนะ <laughs> ใช่ไหม
ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นมันก็
นิดนึง
สันหวานจบมาเอายาให้แล้วนะมันก็
เหรอ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะเราก็ต้องแบบระมัดระวังเด็กน้อยของเราหน่อย
พระแค่ พี่พระแค่ไปอยู่กับจบ
แค่น่าช่วยงานของบ้านอยู่
อ๋อพี่พระแค่ไปช่วยงานโรงพยาบาล แถวนี้จอบดูแลหมดนั่นแหละ
จับ
ครับ
แถวนี้น้องจ๊อบคุมเหรอ
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึง อ่ะสวัสดีกันสวัสดีกันสันหวานสวัสดีกันสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ดีค่ะลูก
มีการพูดลงจบ
ดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีกันเร็วสวัสดี
แสนหวานสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดี
ขี้ใส่แอดกอเลย
สวัสดีสวัสดี
โอ้ทำไมเขาหันหน้ามาหาพี่อะ
เสียงอันนี้พูดเร็ว
เป็นหวานเคี่ยงขี้ใส่แอดกอ
ค่ะ
ฆ่าก่อน อ๋อต้องฆ่าต้องฆ่าอ๋อ
ค่ะอ๋อไอ้ค่ะ
ต้องใช้คำว่าฆ่า
ค่ะอ๋อ
ฆ่าดีก่อน
อ๋อ
ฆ่าดีก่อน
ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด อ๋อ
น้องต้องดีค่าตัวเองนะ
มาแล้วไปแล้วเอ แง่รอไปกินกันครับแง่
เห็นตดใครเนี่ย
ฮะ
ขี้ขี้ขี้น้องใส่หวานเพิ่งขี้
อ๋อ
ไม่ได้กินอะไรเลย
เหม็นตดน้องแสนหวาน
ดูสิขี้ยังน่ารักเลย ไปดูดิ
ก้อนตะมุตะมิเนาะ
เออ
สมกับตัวเขาแหละ
ก้อนเล็ก
เอาละตาคิวแม่ละ
ๆป่ะ
ไม่ต้อง
ครบไม่ครบไม่รู้นะ5 นาที
เราค่อยๆเวียนไปก็เดี๋ยว
ใช่ตอนนี้กี่โมงละ
ไม่ทันเวลา
ตอนนี้10:30
ไม่ต้องไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ
บาลาน
สวัสดีค่ะโอ้ยเด็กน้อย
ร้านสูงขึ้นติ๊ก
โอ้สูงแต่บาลานสูงเร็ววะ
ทำไม ไม่หลับไม่นอนอีกแล้วดูตาแดงอีกแล้ว
มีนะกับใบตองนี่เอ้ยมีนะกับบาลานนี่คือบาลานจะสูงเนาะ
บาลันสูงกว่าบาลันสูงขึ้นบนแต่มีนาออกข้าง
มีนาจะออกทางข้าง อืม สูงข้างล่างสูงข้างๆ
สูงข้างล่างสูงข้างๆ
เออ
สูงเหมือนกันแต่สูงข้างๆ
ใช้คำว่าสูงเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมีคนว่าเราบูลลี่
<laughs> บูบี้น้อง
บูบี้น้อง
ตอนบ่ายมีไลฟ์พี่ทูไหมคะมีเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โห จับ
โอ้ยสุดหล่อลูก
ดึงกล้องไปเลยดึงกล้องไปเลย
iPhone 16นะลูกนะ
ตดตัวนั่นน่ะ ได้ยินเสียงก่อนดิกี้
ออกแรงไงขยับตัวไง ขยับตัวไงเลยอันนี้เยอะ
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ประมาณนี้แรงเยอะแล้วนะครับ ประมาณนี้แรงเยอะละ
<laughs> ตอนนี้พี่จ๊อบเป็นขวัญใจช้างเด็กๆแสนหวานกับบาลัน
เป็นตัวแทนของลุงแทนนะฮะ
<laughs> ลุงแทนลุงแทนสืบทอด
สืบทอด
<laughs> สืบทอด
ตำนาน
สืบทอดลุงแทน
ต้องบอกเจ้าว่าอย่าไปไหนนะ
เอาเป็นคนนี้ก็ได้
นี่ให้บีตายวิ่งเนี่ยหล่นตัวเลยนี่ หล่นใต้กล้องนะ
มีนามาฮิวใจแม่แม่มาติดตามน้องมีนาในไลฟ์แห้งวันบ่ายวันเสาร์นะคะ บ่าย 2ถึงบ่าย 3
จะถ่ายตอนไหนครับ
วันพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้
ค่ะวันพรุ่งนี้เราจะไป เก็บคลิปน้องมีนามาเพราะว่า วันเสาร์ที่นี้น้องมีนาไม่ได้ออกมา
แต่เราก็จะมีคลิปให้ได้ชมกันอยู่นะครับ
ใช่ ให้แม่ๆมาได้ชมอยู่นะคะเป็นไลฟ์แห้ง
เดินอยู่อ่ะกันอยู่นี่
คือเหมือนแบบ
<laughs> เดินสดๆวิชวลรันวิชวลรันอะซ้อมซ้อม
อ๋อเห็น ผมบอกเลยว่าถ้าใครเป็นควานของบาลัน ใบตองพวกเนี้ยจะไม่มีทางที่จะอ้วนแน่นอนฮะ
หุ่นดี หุ่นดีแน่นอน
เขาจะต้องแบบมาเนี่ยแล้วก็เดิน
ถามจ๊อบดูจ๊อบ <coughs> ต้องเดินตามทั้งวันไหม
ดูจ็อบเลย ดูจ็อบ
น้ำหนักลดลงหรือยัง
จ็อบหุ่นดีแล้วเนี่ย
เดินไปเดินมานะใบตองนะเอาละบาลัน บาลันเล่นของละ จ้าหนู
ไปอยู่
จ้าหนู
มาละมาละ
3-4แล้วนะ
ไปแล้วนะไปหาน้องเจือจุนดีกว่า
ไป เจจุนเจจุน
หาน้องเจจู
นิดๆหน่อยๆ